ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยมปัญหามากมายปะปนชีวิตมันวุ่นวายสับสนจะยากดีมีจนก็ต้องนิมนต์หลวงตา หลวงตามหาชน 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 หลวงตามหาชน
ไม่อยากบ่นละเริ่มชิน
ถนนนี่เขามาสร้างเอาไว้
ถ้าหลบแล้วเป็นเรื่องแปลก
พระต้องเดินระวังคน
อีกไกลไหม
ผีจันผีจันหลวงตาช่วยด้วยผีจัน
เผลออะไรเราบ้าหรือเปล่าเนน
โอ้ย ยายจันจะมาหลอกมาหลอนกันเลย หลวงตาเขานอนในบนมีฉันเพลนะที่บ้านพี่ใหญ่ทับทีมเขาทำบุญเดี๋ยวจะกลับมานะฉันทำบุญสวดน้ำไปให้
เอ๋ ทีที่ไหนแล้วก็เสียงมันมาจากบ้านนี้ ผู้ใหญ่ บ้านใคร
นี่เป็นบ้านของป้าชื้นจะหลวงตา พี่เต๋าคงจะตบตีแม่อีกตามเคยแปลกเมื่อก่อนก็เห็นรักแม่มากแต่พอผีพนันเข้าสิงก็กลับกลายเป็นคนละคน
อย่าทำอะไรแม่นะ อย่า
ขนมให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะแม่ด้วยโฉนดอยู่ไหน ฮะ
ฉันไม่ให้แกฉันไม่ให้ฉันให้แกเอาไปหาเล่นไม่ได้
นี่แม่พูดดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหมอยากเจ็บตัวใช่ไหม
หลวงตา
เป็นพระอยู่ส่วนพระสิวะมายุ่งอะไรเรื่องของชาวบ้านเขา อยากเจ็บตัวใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อย่าไปทำอะไรมันเลยนะอย่าไปทำอะไรมันเลยอย่าไปทำอะไรมันเลยนะ
แม่อย่านึกนะว่าโฉนดนั้นน่ะจะรอดมือฉันไม่ได้ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวฉันจะกลับมาเอามันให้ได้คอยดู
ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วผีการพนันเข้าสิงมันเดี๋ยวมันคงต้องกลับมาฆ่าฉันแน่ๆเลย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะโยมนะ ไปอยู่ที่วัดกับอาตมาก่อนลูกชายโยมคงไม่กล้ากลับมาทำอะไรหรอก
ไม่ ฉันไม่ชอบพระวัดนี้แล้วฉันจะไปอยู่ที่วัดได้ยังไงอะ
หลวงตาไม่ใช่พระอย่างที่เราเคยต่อต้านหรอกนะจ๊ะป้าไม่ต้องเป็นห่วงทับทิมรับรองได้
ขึ้นชื่อว่าการพนันมันไม่เคยให้ผลดีกับใครหรอก แล้วนี่โยมชื้นจะเอายังไงต่อไปเนี่ย
ฉันอยากจะให้หมวดฉัตรจับมันเข้าคุกให้ฉันทีได้ไหม
โอ้โหนี่ชื้น ไอ้เต๋านั้นเป็นลูกแกนะถ้าถึงขนาดนั้นมันจะไม่หนักไปหน่อยเหรอ
ก็ดีกว่าที่มันจะติดการพนันไปจนตาย อยู่ในคุกบางทีมันอาจจะเลิกเล่นการพนันได้บ้าง
หลวงตาว่ายังไงยังไงเราตามตัวโยมเต๋ากลับมาให้ได้สักก่อนดีกว่าแล้วค่อยว่ากันทีหลัง
โอ้โหหลวงตาครับ ผมว่า ยากนะครับจะไปตามตัวที่ไหนแล้วครับป่านนี้เข้าไปไหนตอนไหนแล้วครับหลวงตา
หลวงตาคิดว่า หมวดฉัตรและผู้ใหญ่คงจะเป็นธุระให้ได้ในเรื่องนี้ ยอด จัดที่หลับที่นอนให้โยมชื้นนะ
ครับ ไปอย่าชื้นตามฉันมา
นั่นตามหลวงตามานี้
จะตั้งต้นที่ไหนคิดออกหรือยังผู้หมวด
บ่อนอยู่ที่ไหนพี่เต๋าก็อยู่ที่นั่นแหละแต่ว่าในพื้นที่เนี้ยมีบ่อนอยู่ที่ไหนบ้างเธอรู้บ้างไหม
บ่อนถาวรน่ะไม่มีหรอกจะมีก็บ่อนวิ่งของนายกสมบัติเท่านั้นแหละ
นายกสมบัติมีบ่อนวิ่งด้วยเหรอ
แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าบ่อนวิ่งมันเปลี่ยนที่เล่นอยู่ทุกวันวันนี้จะเล่นที่ไหนก็มีแต่นายกสมบัติเท่านั้นแหละที่รู้
งั้นเราก็ต้องล้วงความลับจากนายกสมบัติ แต่ว่าข้อมูลเนี้ย เชื่อถือได้แน่นะ
เลิกมองคนอื่นในแง่ร้ายสักทีได้ไหม ฉันจะโกหกนายเพื่ออะไร
ก็เพื่อแก้แค้นไง ไม่งั้นเธอคงไม่ร่วมมือกับฉันได้ง่ายๆหรอก จริงไหมล่ะ
ที่ฉันร่วมมือกับนายเนี่ยก็เพราะฉันสัญญากับหลวงตาไว้ว่าจะช่วยทุกอย่างโปรดจำเอาไว้ด้วย
ได้จะเฮียยังไงอีกสองวันน่ะเดี๋ยวฉันเคลียร์ให้แต่วันนี้ฉันขออีกชุดหนึ่งแล้วกันนะนะเฮียนะ โอเคเฮียคู่แรกเลยนะเฮียนะ เฮ้ย
จะไปไหนจะไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แกจะเบี้ยวพวกข้าฮะ
ไม่ใช่พี่ ไม่ได้เบี้ยวแต่ว่าโฉนดอยู่ที่แม่ฉันนะพี่
ไหนล่ะโฉนด
โฉนดอยู่ที่แม่ฉันจริงๆพี่ อ๋ออ๋อ
กล้าล้อเล่นกับพวกข้าฮะ
อ๋อไม่ไม่จ้ะพี่อ๋อ
นี่ นี่ นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่อย่าทำฉันเลยนะจ๊ะพี่ฉันสาบานได้ว่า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 โฉนดอยู่ที่แม่ฉันฉันสาบานได้จริงๆพี่
แกรู้เหรอว่าแม่แกอยู่ไหน ฉันไปที่บ้านแม่แกมาแล้วแม่แกไม่อยู่บ้านเว้ย
พี่ ฉันเห็นยายแก่นั่นเดินตามหลวงตาไปที่วัดน่าจะอยู่ที่วัดนั่นแหละ
ก็ได้ ข้าจะให้โอกาสแก ภายในวันนี้แกต้องเอาโฉนดให้ข้าให้ได้
ได้ได้จ้ะพี่แต่อย่าทำอะไรฉันเลยนะอ๋ออ๋อ ใช่ใช่
แม่แก ข้าจะจับแกย่างสดไม่
โยมเต๋า ทำอะไร
หลวงตา
นี่โยมเต๋าไม่สงสารแม่บ้างเหรอฮะ โยมเต๋าไม่มีใครร่ำรวยจากการเล่นพนันหรอกนะ เชื่อหลวงตาเถอะเลิกซะ
หลวงตาไม่ต้องมายุ่งเลย โฉนดของแม่ฉันอยู่ที่ไหน อยู่ที่หลวงตาใช่ไหม งั้นเอามาเลยนะหลวงตาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
เดี๋ยวโฉนดอยู่ที่แม่นี่ลูก เต๋าแม่ขอร้องนะลูก เลิกยุ่งเกี่ยวกับการพนันสักทีนะลูกนะ แม่มีลูกคนเดียวลูก ลูกอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันอีกเลยนะแม่ขอร้อง เต๋า เราเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะลูกนะ
ไม่แม่ แม่เอาโฉนดมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยแม่แม่โฉนดเอาไว้ที่ไหนแม่เอาโฉนดให้ฉันเลยนะแม่นะ
โยมเต๋าอาตมาขอร้องอย่าทำร้ายแม่เลย
เดี๋ยวยอด หลวงตาแย่แล้วหลวงตาไม่รู้พวกใครอ่ะถือปืนมาเต็มวัดเลยยอด
เฮ้ย เป็นไงแม่มันจะมาตามฆ่าฉันแล้วแม่เอาโฉนดให้ฉันเถอะนะแม่ไม่งั้นฉันตายแน่ๆเลยพวกมันจะมาฆ่าฉันแล้วแม่
ใครนะใครจะมาตามฆ่าแกใครใครจะฆ่าแกบอกแม่สิใคร
เราสองคนจะมาฉลองฮันนีมูนกันที่บ่อนของเสี่ยนะคะ
พูดกันตรงๆเลยเราไม่รู้หัวนอนปลายเท้าคุณสองคนเลยแล้วเข้าเราให้เข้าไปไม่ได้นะจริง
นายอยากให้ฉันเอาตัวเขาแลกงั้นเหรอ
ไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจมหาชน
เออหนูจะได้ข่าวว่าจะมาเล่นที่บอลแล้ว
ค่ะ เราสองคนจะมาฉลองฮันนีมูนกันที่บ่อนของเสี่ยนะคะ
เราสองคนหนูมาคนเดียวนี่คะ อ่า ลุงเขามั้ง
เราสองคน
นี่เพิ่งแต่งงานกันใช่ไหม ทำไมยืนห่างกันเลยจังเลยล่ะครับ
นี่ทำอะไรของนายเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวเขาก็จับได้หรอก
ทำไมต้องกระซิบกระซาบกันด้วยครับ ผมนั่งอยู่ตรงนี้เราคุยกันเสียงดังอย่างเปิดเผยก็ได้นะครับ
ได้ครับ
อ่ะถ้าอยากจะมาเล่นบอลที่นี่ก็ต้องทำตามกฎกันนิดนึงจัดการนี้
ขอดูตังค์ ได้ครับไม่มีปัญหาครับ หนักนะครับระวัง
ซิปอยู่ข้างนี้
ขอตัวครับอ่ะ นี่ครับ
เออเอาคืนมา
เอาคืนมา
จริงๆแล้วต้องขอโทษด้วยที่เรา อนุญาตให้คุณสองคนเนี่ยเข้าไปในบ่อนของเราไม่ได้ครับ
นี่แก
โอ้ย
ที่รัก
เออคุณยังไม่เชื่อเราสองคนอีกเหรอคะ
คือไม่ใช่ว่าไม่เชื่อครับอ่ะพูดกันตรงๆเลยเราไม่รู้หัวนอนปลายเท้าคุณสองคนเลยแล้วเข้าเราให้เข้าไปไม่ได้นะจริง
ขอโทษนะครับ ที่รัก นี่คุณ เห็นสายตาที่เสียเขามองคุณหรือเปล่า
เห็นอยากจะอ้วก
จะอ้วกได้ไง คุณไม่อยากได้ความลับหรือไง
นี่นายอยากให้ฉันเอาตัวเขาแลกงั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เออนี่คุณอ่ะเราเป็นอะไรนะ
ขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมาครับช่วยช่วยพาผมไปเข้าห้องน้ำหน่อยครับเอาที่รักดูแลเสีย โอ้โห
เสียขา ความจริง ที่ท่านรู้ว่าเราห่างเหินกันนะคะ ท่านถูกเพ่งเลยนะคะ ตอนนี้ เรากำลังทะเลาะกัน
อ๋อ โทโท
แล้วเรากำลังจะเลิกกัน หนูก็เลย อยากหาใครสักคนมาดูใจหนู
ก็ ตรงนี้ก็ไม่มีใครแล้วก็มีแต่เสียคนเดียวก็ เสียดูแลต่อ
เอ่อคือ อยากไปที่บ่อนของท่านจังเลยนะคะจะได้ดูใจกันสองต่อสอง
โถแม่คุณถ้าอยากจะดูใจกันจริงๆแล้วก็ไม่ต้องไปถึงบ่อนแล้ว ดูตรงนี้ก็ได้ มาเหยียดนอนยาว
อ่าคืออย่าพึ่งสิคะเสีย
นี่แกไปเป็นหนี้การพนันเขาเป็นแสนเลยงั้นเหรอลูก
ไอ้เต้า อยู่ไหนวะออกมาเดี๋ยวนี้ แกหนีไม่พ้นหรอกนะไอ้เต้า
แม่เอาโฉนดให้ฉันเถอะนะนะถ้าไม่มีโฉนดอ่ะฉันต้องตายแน่ๆเลยมันจะฆ่าฉันแน่ๆเลยแม่เอาโฉนดให้ฉันเถอะนะแม่นะ
โอ้ยมัวแต่คุยกันแล้วจะเอายังไงหลวงตาถ้าขืนชักช้านะจะว่าแต่กุฏิเลยศาลาก็ไม่เหลือ
หลวงตาจะออกไปคุยกับมันขอผ่อนผันมันไปก่อนผ่อนหนักเป็นเบา
หลวงตาไม่ต้องไปยุ่งกับพวกมันเลย อยากเจ็บตัวไง พวกมันอ่ะไม่สนหรอกจะเป็นพระเป็นเจ้าอ่ะ แม่เอาโฉนดให้ฉันเถอะนะไม่งั้นฉันตายแน่ๆเลยนะแม่ฉันไหว้ละขอโฉนดฉันเถอะนะแม่นะ
จ้ะ
โฉนดแม่
โฉนดใบเนี้ย เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่เรามีอยู่ พ้นจากนี้ไปแล้ว เราก็จะไม่เหลืออะไรอีกเลยนะลูก แต่ถ้ามันจะซื้อชีวิตของลูกได้ แม่ก็ยอม
<laughs> ในที่สุดโฉนดใบนี้ก็เป็นของฉัน มันจะต่อทุนให้ฉันได้อีกนานเลย
นี่โยมเต๋า หมายความว่าโยมจะไม่เอาโฉนดไปใช้หนี้พวกมันอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช้หนี้ให้โง่เหรอหลวงตารู้ไหมว่าโฉนดใบนี้จะต่อทุนให้ฉันเป็นล้านๆเลยนะ
เต๋านี่แกจะตายอยู่แล้วนะแกยังไม่สำนึกอีกเหรอเต๋าแม่ขอร้องลูกอย่าไปเล่นมันอีกเลยนะหยุดเถอะแม่ขอร้อง
แม่ฉันขออีกสักครั้งนะต่อไปฉันจะกลับตัวเป็นคนดีฉันสัญญานะแม่นะ เฮ้ย ทำไมมันต้องมาตอนนี้ด้วยวะ
เต๋า
ยอด
เสร็จยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวขอผมล้างก่อน
ล้างอะไร โอ้โหสั่นขนาดนี้ ใคร สั่น
ฮัลโหล หึ ทำไมต้องไปทวงหนี้ไอ้เต่าที่วัดด้วยวะ อ๋อแม่มันอยู่ที่วัดใช่ไหมดี ใครขวางจัดการมันได้เลย พระเจ้าไม่ต้องสนใจเข้าใจไหม ดี
ขอเสียงงำงำหัวไหล่นิดนึง
หลวงตามห ชนหลวงตาของ
อย่าเพิ่งสิคะเสีย
อืมทำไมเรามาถึงบ้านเสียแล้วอะ
ใจเย็นๆสิคะ
นะขอขอเสียเถอะนะ ไหนๆแฟนก็ไม่อยู่แล้ว
อย่าเพิ่งสิคะ
เราอยู่กันสองคนมีแล้วกัน ขอขอขอเสียงำงำหัวไหล่นิดนึงนะ
ใจเย็นๆค่ะ
นะงำงำหัวไหล่นิดนึงนะงำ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 
โอ้โหงู เออคือ หนูบอกว่าเรามาดูใจกันก่อนดีกว่าไหมคะ เอ่อ ใจเย็นๆสิคะ
ใจเย็นๆอะไรนะเขามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย นะไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วขอเสียจุ๊บนิดนึงนะ นะจุ๊บนิดนึงจุ๊บนิดนึงนะจุ๊บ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  โอ้ยโอ้ ยนี่อะไรเสียเนี่ย
เออคือเสียใจเย็นๆสิคะอย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะ เอางี้ละกันเสียหันไปก่อนนะคะ แล้วพอเสียหันกลับมาอีกทีก็จะได้เห็นใจหนูแบบไม่มีอะไรปิดบังยังไงล่ะคะ
โอ้ยแหมเขินเสียก็ไม่บอก ได้สิ เดี๋ยวเสียหันหลังนะ แล้วเสียหันหลังมา หมดเลยนะ
ค่ะ
ถอดเลยนะ นับถึงสามนะ อ่ะหนึ่งถอดยัง สองอย่าถอดหมดนะไม่ให้เสียถอดบ้าง สามหันแล้วนะ อ่ะเฮ้ย หนู หนู
นี่ อะไรของนายเนี่ย นายกสมบัติกำลังจะบอกฉันอยู่แล้วเชียวว่าบ่อนมันเปิดอยู่ที่ไหนนายมาดึงฉันออกไปทำไม
ขอโทษนะครับที่มาขัดจังหวะตอนที่กำลังดูใจกันอยู่ แต่ตอนนี้หลวงตากำลังตกอยู่ในอันตรายเราต้องรีบไปช่วย
หลวงตา
ก็ใช่นะสิ ไปแล้ว
ไอ้เต๋าออกมาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้เต๋า ข้ารู้แกอยู่แถวนี้นะออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้เต๋า
โยม ไว้ชีวิตโยมเต๋าเถอะนะ ส่วนเรื่องหนี้สิน อาตมาจะให้โยมเต๋าช่วยทยอยผ่อนให้
พูดมากนะหลวงพ่อ ยายชื่นลูกแกอยู่ไหน
ไม่ได้อยู่ที่นี่จ้ะไม่ได้อยู่ที่นี่
ถ้าแกไม่ออกมาได้เต๋าฆ่าพวกนี้ทีละคนทีละคน หาไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโยมการฆ่าแกงกันเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้เลย
เต๋า พี่นุ่นอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่ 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 แม่แม่ เนี่ยมาเลยเอาโฉนดนี่ไปเลยแล้วจะทำอะไรแม่ฉันกับฉันอีกนะเอาไปเลยไป
ให้ตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่อง
หยุดนะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทิ้งปืนลง ฉันบอกให้ทิ้งปืนลง
ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาเหรอตำตำตำรวจสอนอไหนเนี่ยไม่คุ้นเลย ตำรวจฮ่องกงเหรอ
แม่ แม่แม่อย่าเป็นอะไรนะแม่นะ แม่อย่าเป็นอะไร แม่
ค่อยเดินนะแม่
ไอติมอร่อยจังเลยครับ ชอบจังเลย
หลวงตาคะ
เอาละเอาละเอาละลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นลุกขึ้นนะอ่ะแม่ลุกขึ้น
แม่
ยิ่งเจ็บเจ็บป่วยอยู่ด้วยเออ
ฉันขอบคุณหลวงตามากนะคะที่เมตตาฉันกับลูกและยังอุตส่าห์มาเยี่ยมฉันถึงที่บ้านอีก
เอาเถอะเอาเถอะ ไม่เป็นไรละ โชคดีนะเนี่ยที่มันยิงไม่ถูกที่สำคัญต่อไปนี้หายเจ็บหายป่วยแล้วนะ
ใช่ครับหลวงตา ไม่งั้นผมคงบาปไปตลอดชีวิตแน่ๆเลย ผมไม่คิดเลยนะครับว่าไอ้การพนันเนี่ยจะทำให้ผมเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้
นี่แหละที่เขาเรียกว่าผีพนันเข้าสิง
ทำไมไม่ไปเข้าชุมพรล่ะครับ
เอ้ยมันต้องผ่านอยุธยาเข้าอ่างทองไอ้บ้า
ผมมาจากหาดใหญ่
ไม่ใช่สิงห์บุรี
ถ้าไม่ได้หลวงตาผีพนันมันคงตามล้างตามผลาญผมไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยครับ ขอบคุณหลวงตามากนะครับ
จำไว้นะโยมนะ ไฟไหม้บ้านเจ็ดครั้ง ก็ยังไม่เท่ากับติดการพนันหนึ่งครั้ง อย่าว่าแต่ทรัพย์สินที่หมดไปเลย แม้แต่ชีวิตของเราก็ยังรักษาไว้ไม่ได้
ครับหลวงตา หลวงตาครับ ต่อไปนี้ผมขอสาบานต่อหน้าหลวงตากับแม่ ว่าผมจะไม่กลับไปเล่นการพนันเป็นอันขาดครับ พนันกันไหม
ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกฉันได้นะจ๊ะป้าชื้นพี่เต๋าฉันยินดีช่วยจ้ะ
ได้จ้ะผู้ใหญ่
ส่วนพวกนักเลงพี่เต๋าไม่ต้องห่วงครับพวกมันเข้าคุกไปหมดแล้ว คงไม่กล้าออกมารังควานอีกแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เอาไว้ฉันหายดีแล้วฉันจะไปถวายเพลพระที่วัดนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้ถ้ามีอะไรที่วัดเนี่ยต้องการการช่วยเหลือเนี่ยมาเรียกเจ้าเต๋าไปช่วยที่วัดได้เลยนะจ๊ะ
ฉันยินดีจ้ะ
เอาละเอาละขออนุโมทนานะไม่มีอะไรแล้วหลวงตาขอลากลับวัดก่อน
จ้ะ
ขอให้เจริญเจริญสาธุสาธุโชคดีมีชัยไปพวกเรา
เออ แม่หลวงตาครับ แผนป่าล้อมเมืองของหลวงตาเนี่ยสำเร็จเสร็จไปอีกหนึ่งรายแล้วแม่มันช่างมีความสุขจริงๆ ดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี
คนตาบอดยังรู้จักแสวงหาธรรมะ คนตาดีมัวแต่แสวงหาอบายมุข คนตาดีจึงไม่วิเศษไปกว่าคนตาบอด
มันอยู่ที่ใจ ของโยม
ออกไปออกไป
มีเรื่องอะไรฮะมีปัญหาอะไร
ช่วงนี้ชาวบ้านโดนขโมยขึ้นบ้านติดๆกันหลายหลัง
หลวงตาและหมวดฉัตรจะรับแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเอง
หลวงตาจะแก้ปัญหายังไงครับ
ถ้าภายในเจ็ดวันหลวงตายังแก้ปัญหาไม่ได้หลวงตาจะพิจารณาตัวเอง
แล้วพวกเราจะคอยดูครับหลวงตาครับ
ใช่ครับ นี่หลวงตามีแผนการอะไรแล้วล่ะครับ
ทำให้เร็วและเป็นความลับที่สุด
ผมเป็นคน reuse ครับผมจะรณรงค์ให้มีถังขยะสำหรับขวดแก้วพลาสติกกระดาษเศษอาหารฮะเห็นไหมฮะแค่นี้ก็ reuse แล้ว reuse
เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม